วันนี้ค่ะจะพาทุกคนมาเปิดเหตุผลสำคัญทำไมบริษัทมหาชนยักษ์ใหญ่ระดับประเทศถึงเลือกสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอุ๋งอิ๋งในการสนับสนุนในการเปิดวงหมอลำในฤดูกาลที่กำลังจะถึงนี้ ต้องบอกว่าหลายๆคนค่ะพูดถึงเป็นอย่างมากแล้วก็เมื่อตอนกลางวันเนอะซึ่ง ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะนำโดยบอสโจค่ะแล้วก็ผู้จัดการนะคะเข้าไปที่บริษัทอร่อยดีค่ะซึ่งเป็นบริษัทมหาชนจำกัดค่ะที่มีมูลค่าธุรกิจค่อนข้างใหญ่มากๆเลยทีเดียว ต้องบอกค่ะว่าตอนนี้คือเป็นเวลาทองแล้วก็เป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะสปอนเซอร์ในการที่จะเป็นผู้สนับสนุนหลักค่ะทีนี้ค่ะดิฉันอยากจะชวนทุกคนมาเปิดเหตุผลสำคัญเพราะว่าดิฉันได้ไปเห็นคลิปที่บอสโจไลฟ์เมื่อตอนกลางวันแล้วได้ยินคำพูดอะไรบางอย่างนะคะจากลูกค้าละกันว่าทำไมเขาถึงเลือกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะคำพูดนี้ถือว่าเป็นคำพูดที่สำคัญค่ะแล้วก็เป็น key message ในการที่จะทำให้เราเองในมุมแฟนคลับก็รู้นะว่าทำไมเขาตัดสินใจถึงเลือกสาวน้อยแล้ว สิ่งนี้แหละเป็นเหตุผลในการยืนยันได้ดีมากๆเลยทีเดียวและว่าพวกเราแบบไม่ได้ฝันไปนะแล้วเขาเข้ามาสนับสนุนเราจริงๆอร่อยดีค่ะกะทิอร่อยดีเราเห็นกันมาแบบตั้งแต่ดิฉันเห็นมาได้ประมาณเกือบ10 ปีแล้วนะคะสำหรับบริษัทอร่อยดีซึ่งจริงๆอร่อยดีเนี่ยชื่อบริษัทจริงๆเขาชื่อไทยอาการิฟู้ดจำกัดมหาชน ตอนแรกดิฉันก็ว่าบริษัทมหาชนก็น่าจะพันล้านปะแบบพันล้าน 2,000 ล้าน 3,000 ล้านดิฉันไปเช็คในระบบภาษีค่ะ นี่คือตัวเลขส่งภาษีปี 2566 ปีล่าสุดนะคะรายได้รวมอยู่ที่ 12,045 ล้าน ใช่ค่ะ 12,045 ล้านจริงๆนะคะสำหรับอร่อยดีหรือว่ากะทิอร่อยดีซึ่งในบริษัทนี้นะคะก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น พวกสินค้าเรื่องของครัวเรือนนะคะแล้วก็อาหารต่างๆทีนี้คลิปเนี้ยเป็นการไขคำตอบ
นี่ ทำไมต้องตัดสินใจ เชื่อว่าส่วนหนึ่งมาจากหลังเวทีสาวน้อยเพราะอะไรยังไงแบบไหนพี่บิน
เลย
เพราะว่าอันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าแฟนคลับของบอสโจเนี่ยมีอยู่ทั่วของออฟฟิศเลยจริงๆก็
ใดๆแล้วอะคือนอกเหนือ ใช่
ออฟฟิศก็มีการแนะนำกลับมาว่าเอ้ยทำไมไม่ลองเข้าไปดู
ใช่ แฟนคลับของบริษัทเนี้ยคนที่อยู่ในบริษัทอะ ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ของสาวน้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนฟังหมอลำเพราะอย่าลืมนะว่าบริษัทเหล่านี้มีโรงงานค่ะ
ก็เลยได้มาร่วมสนับ สนุนกันในครั้งนี้นะคะด้วยศักยภาพของแฟนๆทุกคนเลยค่ะ
ซึ่งโรงงานนั้นน่ะก็จะมี พี่ๆนะคะที่น่ารักที่เป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งแล้วก็เป็นแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สุดยอดป่ะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอร่อยดี
นะคะ
เห็นไหมล่ะ
เป็น
อร่อย
คนที่ทำงานอยู่ที่นั่นเขาก็เลยปากต่อปากค่ะสิ่งนี้มันสำคัญนะ
ทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกนะคะยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะ
นี่ อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
บอกแล้วครับนี่เห็นไหม
สำหรับผลิตภัณฑ์อร่อยดีค่ะ
ผมดีใจผมประทับใจคำหนึ่ง
อืม
เพิ่นว่าอยู่ที่โรงงานเพิ่นนี่ คือมี FC สาวน้อย มีแม่บ้าน
มีแม่บ้าน มี FC สาวน้อย
ทั้งแม่บ้านสาวออฟฟิศคนขับรถ
ทั้งแม่บ้านสาวออฟฟิศคนขับรถแล้วคนขับรถผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ สาวออฟฟิศคนขับรถทุกเพศทุกวัย
ของเราด้วย
ผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่
ของอร่อยดีด้วยนะครับ
นะคะ ก็
เพิ่นไปพ่อหลังหันหลังเวที
ไปพ่อหลังห้านไปเจอที่หลังห้านหลังเวที
เห็นยายหนุ่ยกำลังเห็นยายหนุ่ยกำลัง
เห็น
เห็นยายหนุ่ยกำลัง
คนกำลังใช้ผลิตภัณฑ์อยู่
เท
นี่คือ key message สำคัญหนึ่งอย่างแต่มีอะไรที่สำคัญกว่านั้น
เนี่ย ปกติก็ใช้แต่ที่อร่อยดี อยู่แล้ว
เนาะ
คือมันไม่เฟกอ่ะพูดกันตัวมัน
เนาะ
เนี่ย
ซึ่งคำพูดคำหนึ่งค่ะเป็นพี่ที่ใส่สูทสีขาว
นะครับผู้หลักแล้วใส่เหยื่อ อาหารเหยื่อปลา
ไม่ว่า
พูด
แล้วค่ะ
หอม ผมอยากให้กุญแจเนี่ยใจเย็นๆนี่ไปเลือกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ทำไมถึงเลือกสาวน้อยเพชรบ้านแพงในการเอ็กการสนับสนุนในครั้ง
สนับสนุนสาวน้อยเพชรแพงครับ
เพราะว่าธรรมชาติมากๆ
นี้ เพราะความเป็นธรรมชาติค่ะ
ค่ะ เป็นที่รักของทุกคนแล้วก็
เป็นที่รักของทุกคนค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์เราจริง ๆ อยู่แล้วประทับใจหลัง
ใช้ผลิตภัณฑ์เราจริง ๆอยู่แล้วภาษาพวกนี้เป็นภาษาทางการตลาดหมดเลยนะทุกคน
วงดูจริง ๆ แล้วก็เห็นใช้จริง ๆอะค่ะ
เรารู้
แล้วรู้สึกว่าเขาก็พูดกันเอง
ว่าแบบ พี่ท่านเขาพี่เขาเป็น
รู้สึกว่าความเป็นธรรมชาติของวงนี้มันประทับใจทุกคน
คนการตลาดที่เขามองเห็น อะไรหลาย
ค่ะ
ๆ อย่าง ความเป็นธรรมชาติค่ะ ความเป็นมนุษย์ นี่แหละ แล้วก็ความเป็น
แล้วก็เข้าถึงทุกคนเป็นมิตรกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่เข้าถึงทุก ๆคนเป็นมิตรกับทุกคน
ค่ะ ก็ยินดี
นี่คือคำพูดสำคัญ
พิมพ์คำว่า อร่อยดีมา FC สาวน้อยเพชรแพงคนไหนใช้
เนี่ยแล้วบอสโจก็แบบเราเอาจริงๆแล้วในใจบอสโจก็คงเขินอยู่ก็เลยพิมพ์มาส่งกำลังใจ
หรือคนไหนส่งกำลังใจพิมพ์คำว่า อร่อยดีมา
โอ้ประทับใจมากๆค่ะ
รัวเลยครับอร่อยดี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 
ประทับใจความธรรมชาติของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทุกๆ
ความเป็นธรรมชาติของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
คนในวงเลยค่ะ
และทุกๆคนในวง
เป็นกันเองค่ะ
เป็นกันเอง
น่ารักมาก
ค่ะ
บัดนี้พี่น้องเขา
นี่มีคำพูดคำพูดหนึ่งที่
หัวใจตรงกันไม่ต้องพูดอะไรกันมาก
ใช่
ดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
อร่อยไกลทั่วโลก
อร่อยดีทั่วไทย
ใช่ค่ะ
อร่อยไกลทั่ว
อร่อยดี
ขอบคุณบอสโจ
โลก
มารัวๆอร่อยมาดีมารัวๆ
มาก ๆค่ะ
นี่
บอสโจเอาน้ำไหมคะ
<laughs>
แต่มีอีกหลายตัวอีก เอ็กสาวน้อยเบ็ดพันบ้านแพง นี้ฝากนะคะ
ครับนี่
ใช่ใช่
ลูกชุบน่ากินมากค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวันนี้ที่ฉันเห็นละลูกชุบ
ให้หน้าเวที
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนี้นะครับป้ายไฟกองไฟ
ไปสนุกกันหน้าเวที
แรปรถ
ถูก
พี่น้องเพิ่นไปถึงอร่อยดีเพิ่นหักเข้าใจใจวัดใจใช้ประจำครับ
ถูก นี่คำพูดนี้ คำพูดนี้คำพูดนี้คำพูดนี้
ต่างประเทศ
ใช่ครับ
โอ้เซอร์ไพรส์มาก
กับ
ประเทศด้วยไหมคะ
อร่อยดี โอ้สุดยอดม
นี่คำพูดนี้ ชัดเจนมากเลย มีแฟนคลับทั้งคนไทยและต่างประเทศด้วยไหมคะ
าก
เมืองไทยมีต่างประเทศด้วยไหมคะ
นะครับอร่อยดีอร่อยดี
นี่
มีครับเยอะมาก
โอ้ FC เยอะมากเลยนะคะต่างประเทศ
มีครับ นี่และ keyword recap
ใช่
โอ้
คำ
ครับ
เซอร์ไพรส์มากเป็นวงที่มี
นี้เลย
FC
เป็นวงที่มี FC ไกลทั่วโลกเหมือนคอนเซปต์
ไกลทั่วโลกเหมือนคอนเซ็ปต์อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
นะครับ
อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกค่ะ ทุกคนได้คำพูดนี้แล้วทุกคนมองเห็นอะไรไหมคะว่า การที่ global brand ค่ะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ระดับโลก ซึ่งมูลค่า 12,000 ล้านที่เป็นบริษัทมหาชน เล็งเห็นในศักยภาพของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะอะไร เพราะเรามีแฟนคลับทั่วโลก เรามีคนไทยที่อยู่ไกลทั่วโลก บุคคลเหล่านี้ค่ะที่เป็นบุคคลสำคัญในการผลักดันให้สินค้าของเขาสามารถไปได้ไกล การบอกต่อของคนสาวน้อยในวัฒนธรรมสาวน้อย ที่เขาบอกว่าเป็นความเป็นธรรมชาติ มีความแบบเป็นความ authentic อะหรือว่าเป็นความ authentic แปลว่าอะไรวะ แปลว่าดีโดยเนื้อแท้อะเนื้อแท้มันดีอะ เออ เข้าใจปะแล้วก็จิตใจที่อ่อนโยนนู่นนี่นั่น blah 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 และ recap ได้เห็นเลยว่าคำพูดที่บอกว่ามีแฟนคลับอยู่ทั่วโลกเลยไหมคะ นั่นหมายความว่าแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นคนไทยและในอนาคตจะมีต่างชาติ ทุกคนมักจะเห็นเวลาหนูไลฟ์สด ที่มีฝรั่งอะเข้ามาพิมพ์แล้วเขาจะดีใจมากๆเวลาเราพูดภาษาอังกฤษกับเขาได้อะ และเราป้ายยาเขาสำเร็จอะ แล้วหนูเคยเห็นหลาย ๆ ครั้งเลยที่แบบโดนตกไปเพราะอีกระติบนี่แหละช่วยป้ายยาไปอะไรก็ตามเนี่ยแหละ สิ่งนี้มันเป็นการการันตีอย่างหนึ่งว่า อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก ผลิตภัณฑ์สินค้านี้ passion ณ ปัจจุบัน 2024 กำลังอยากจะพาสินค้านี้ไปได้ไกลทั่วโลกได้ยังไงบ้าง แล้วถ้าการสนับสนุนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในหนึ่งฤดูกาลมันไม่มากจนเกินไป มันสมเหตุสมผล นี่คือการวิเคราะห์การทำการตลาดที่ฉลาดที่สุด และสมเหตุสมผลที่สุด ซึ่งการสนับสนุนในลักษณะนี้เป็นการสนับสนุนที่อยู่ใน บริษัทมหาชนจำกัดของประเทศไทย ซึ่งดิฉันดีใจมากๆ เพราะดิฉันได้เห็นความเป็นรากเหง้าของความเป็นไทย ทุกคนมักจะเห็นอร่อยดีค่ะ ที่ทำ ad ที่เป็นแบบนำเสนอความเป็นไทย ความเป็น Thainess นั่นแหละ ให้นำเสนอส่งออกไปในระดับโลก เพราะความเป็นไทยคือสิ่งที่ดีที่สุด แล้วอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นไทย เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมไทยได้ดีที่สุด นั่นคือโลโก้ที่อยู่ด้านหลังนั้นค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สิ่งนี้นำมาด้วยแม่ทัพและบอสน้อยที่ชาญฉลาดและเก่งสุดๆ บุคคลเหล่านี้ค่ะมีแฟนคลับระดับโลกได้แล้วนะ ทุกวันนี้ เพราะอะไร เพราะว่านี่คือเป็นการการันตีแล้วก็การมองเห็นในมุมมองของบริษัทที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อน ไม่มีอะไรที่ยากต่อการฟังเลยค่ะ ทุกๆอย่างมันเป็นเหตุเป็นผล เพราะเขาก็พูดอยู่ในสโลแกน อยากให้อร่อยดีมันไปได้ไกลทั่วไทย และก็อร่อยไกลไปทั่วโลก มันคือ passion ของคนคนเดียวกันที่ผู้ชายคนนี้ค่ะ ใส่สูทผูกไทสร้อยห้อยพระเนี่ย ก็คิดแบบนั้นว่าอยากเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปได้ไกลทั่วโลก คนที่ใช่ในเวลาที่ใช่กำลังจะมา และตอนนี้มาถึงแล้ว ตอนนี้ล่าสุดค่ะอย่างเป็นทางการอร่อยดี บริษัทมหาชนจำกัดระดับประเทศมูลค่า 10,000 <coughs> บริษัทอร่อยดีค่ะ บริษัท มหาชนจำกัดมูลค่า 12,000 ล้าน ได้ X กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อย ผู้สนับสนุนที่กำลังจะร่วมเดินทางค่ะ ในการเดินตามล่าหาความฝันแล้วก็สนับสนุนสินค้าดีๆของคนไทยนะคะ ท้ายที่สุดนี้หนูอยากจะบอกกับทุกคนว่าไม่ต้องใช้ชีวิตกันยากลำบากในอนาคต นี่คือเป็นเรื่องราวที่ดีค่ะ แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีสินค้าแบบนี้เข้ามาอีกเยอะแยะมากมาย แต่อยากจะบอกกับทุกคนเลยว่า ไม่มีอะไรยากเลยเว้ย เราลองดูในแง่กลไกของการตลาด คนทุกวันนี้ต้องกิน ต้องใช้ ต้องเสพสื่อ ต้องอยู่ ต้องทำนั่นทำนี่อยู่แล้วอะทุกวันนี้ก็แค่เราใช้ชีวิตกันปกติ แต่ทุกครั้งที่เราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตวันเสาร์อาทิตย์ หรือเราจะไปเซเว่นเพื่อที่จะมาทำอาหารเย็น ก็แค่เลือกผลิตภัณฑ์จากอร่อยดี แค่กิน M150 ในตอนเช้า แค่ วันหนึ่งถ้ามีปาร์ตี้ที่บ้าน หรือว่าอยากเอาซื้อของไปให้ลูกให้หลาน ก็แค่เลือกเถ้าแก่น้อย ถ้าวันหนึ่งอยากจะดูแลสุขภาพ อยากจะดูแลผิว ก็แค่กินกลูต้า ถ้าวันหนึ่งอยากจะหาอะไรอันสนุกสนุก F สินค้าใน TikTok ก็แค่กิน ป๊อปเลยนะ ป๊อปเลยนะเขาเรียกว่าอะไรนะ คอนป๊อปคอร์นอะป๊อปคอร์นชื่ออะไรวะป๊อปอะไรวะป๊อปอะไรวะป๊อปอะไรวะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะฉันลืมป๊อปเลยนะป๊อปอะไรนะป๊อปอะไรนะสินค้าของแม่เฟิร์นอะ ฮอตป๊อป นั่นแหละ แค่นี้เลยค่ะ กินใช้ง่ายๆ แล้วไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เพราะท้ายที่สุดแล้วนี่คือผลิตภัณฑ์ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมปุ้มปุ้ยด้วยนะคะ ปุ้มปุ้ยก็คือ กินกันทุกวันอยู่แล้วมึงปลากระป๋องก็ได้กับปลากระป๋องเป็นของคู่กัน ประเทศไทยคือประเทศที่บริโภคปลากระป๋องเยอะมากที่สุด และในอนาคตถ้าจะต้องทำการตลาดเกี่ยวกับเรื่องปลากระป๋องที่เป็นผลิตภัณฑ์ทูน่าต้องทำคนใน Southeast Asia เพราะว่า พื้นฐานการกินเหมือนกัน ถ้าอุ๋งอิงจะช่วยจะตีตลาดเรื่องการกินปุ้มปุ้ยนะ ก็ต้องตี ใน Southeast Asia ก่อน เพราะต่างประเทศเขาไม่ค่อยกินปลานะคะ นี่คือวิเคราะห์กันง่ายๆในอนาคต นี่คือสิ่งที่สำคัญค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนภาคภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากจะชื่นชมความสำเร็จณวันนี้กับผู้ชายที่ชื่อ บอสโจโยมนินนะคะว่าบอสเก่งมากเลยนะ วันนี้หนูเห็นบอสเวลาเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่หรืออะไรก็ตามอะ แววตาบอสอะเรารู้ว่าบอสประหม่าเว้ยว่าเราจะไปคุยภาษาการตลาดกับเขารู้เรื่องไหมหรืออะไรยังไงอะแต่ท้ายที่สุดแล้วอะก็เป็นเราธรรมดา เราก็เป็นคนปกติที่เราคุยกันปกติอะ นี่คือสิ่งที่อยากที่ชื่นชมค่ะ เพราะวิสัยทัศน์แบบนี้ เพราะความกล้าในตัวบอสนี่แหละที่ทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง จะร้องไห้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาได้ไกลขนาดนี้แล้วลูกสาวของพวกเราที่เป็นลูกสาวแห่งชาตินะคะ ก็ได้อานิสงส์อันนี้ไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม See you bye.